สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปาย สวัสดีค่ะ พาชมบรรยากาศบ้านหลังจากที่จัดเสร็จเรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้อง อันนี้ก็บ้านเลขที่เด้อจ้ะเด้อ บัดคามีผู้ใดหมานเนาะจ้า อันนี้ก็เป็นโต๊ะกับข้าว โต๊ะนั่งกินข้าว อันที่งุมไว้นี่ก็เป็นงุมฝาชี อยู่ข้างในก็มีอันทอดไข่กับแกงเห็ดแม่นะคะ ส่วนมอเตอร์ไซค์คันน้อยๆ เมื่อกี้น่ะน้องกระพริบเด้อจ้า ขี่มาบ่ทันได้ล้างกะโหมนโอกโลกจ้า อันนี้ก็เป็นตู้หนังสือของพยาบาล แล้วก็เป็นโต๊ะทำงาน โต๊ะคอมเนาะค่ะ ของพยาบาล ตัดมาทางนี้ก็เป็นธรรมาสน์อาสนะ บริวารทั้งหลายเหล่านี้เนาะค่ะ เอาไว้ถ้าเบิ่งโทรทัศน์นะคะ อันทางนี้ก็จะเป็นผลงานของพยาบาล ผลงานระดับประเทศระดับเขตนะคะ แล้วก็รูปครอบครัว ข้างบนนี้ก็จะเป็นพิณนะคะ พิณสองสายของลุงทองใสทับถนน เฮ็ดให้กฐินน้อยเนาะค่ะเนาะ เป็นสิ่งที่แบบว่าจารึกในใจ มื้อคืนนี้กฐินก็ฝันเห็นลุงทองใสค่ะพี่น้อง อายุเพิ่น 77 ปีเด้อค่ะเด้อ อันนี้ก็เป็นรถเด้อค่ะ นี่ก็เป็นโต๊ะกาแฟสดนะคะ กาแฟสดก็งุมไว้ในผ้าสีชมพูนั่นแหละ อันนี้ก็เป็นห้องน้ำเด้อค่ะพี่น้อง หลายคนก็ว่าให้กฐินเปลี่ยนฝา กฐินจะเปลี่ยนอยู่เด้อจ้ะเด้อ ในเร็วๆ นี้แหละนะคะ ห้องน้ำมีสองห้องนะคะ อันจะเอาพามาชมข้างในมันกว้างขวางเด้อพี่น้อง บัดนี้หลายคนก็ว่าเครื่องซักผ้าเอาไปไว้ไหน มันไม่มีก๊อกน้ำเด้อพี่น้อง ก็เลยต้องให้ช่างเอามาติดตั้งในนี้ ซึ่งปลอดภัย น้ำมันไม่ได้มากระเด็นมานี่ เอานี่งุมไว้อยู่เนาะค่ะเนาะ เสื้อผ้าก็เอามากองไว้นี่ละพี่น้อง จักหน่อยกฐินก็ซัก ก็เลยเดี๋ยวเอามาไว้ทางในเนาะค่ะเนาะ ทางนี้ก็เป็นอันแว่นเด้อค่ะ แยงแว่นออกมาจากห้องน้ำก็ทาแป้งแยงแว่นหม่องนี้เลยเนาะค่ะ ตู้อันนี้เอาขึ้นข้างบนบ่ได้พี่น้อง มันสิพัง มันแคบพร้อมนะ ประกอบก็บ่เป็น อันนี้ก็เป็นอันตู้เย็น อันนี้เป็นซิงค์ล้างถ้วยล้างชามเด้อค่ะเด้อ ก็เฮ็ด อันเจ้าของบ้านเพิ่นก็เฮ็ดไว้แบบใหญ่ อันต่อเติมแบบดีเนาะค่ะ อันนี้ก็เป็นอันเครื่องครัวบริวารทั้งหลายเหล่านี้ในครัว อีกหลายวันมันก็จะอันจัดดีกว่านี้เด้อพี่น้อง อันนี้มันก็รีบๆ ภายใน 2 วันเนาะ กฐินก็เฮ็ดได้เท่านี้จ้า ทีนี้จะพาขึ้นไปชมบรรยากาศด้านบนเด้อค่ะพี่น้อง ด้านบนนี่ก็จะมีสองห้อง กฐินเฮ็ดเป็นอีกหนึ่งเป็นห้องนอน อีกหนึ่งห้องก็จะเป็นห้องเก็บของห้องเสื้อผ้าเด้อค่ะเด้อ ป่ะ เราจะพาไปดูกันเลย อันนี้เป็นห้องตู้เสื้อผ้าเด้อพี่น้อง มันมีอยู่สามตู้ เห็นบ่ค่ะ ข้างบนนั่นก็เป็นผ้าห่มนะคะ ผ้าห่มผ้าหยังก็เอาใส่ห่อไว้ ในตู้ก็เป็นเสื้อผ้าเด้อค่ะ ส่วนที่เป็นราวข้างนอกนี่คือเสื้อผ้าที่ยังไม่รีดนะคะ ก็จะเอาไว้ข้างนอกก่อนเด้อจ้า ต่อไปก็จะมาดูห้องนอน ห้องนอนก็คือห้องนอนอีหลีนั่นล่ะพี่น้อง บ่ได้หรูหราปลากระป๋องเด้อ ก็แค่ขอให้อยู่แล้วก็นอนหลับฝันดีแค่นั้นก็พอค่ะ นอนหลับแล้วสบายใจ มีลมหายใจได้ตื่นขึ้นมาพรุ่งนี้ก็พอแล้วสำหรับห้องนอนเนาะค่ะเนาะ อันนั้นก็มันลูกกฐินบริวารทั้งหลายของกฐินน้อยเนาะค่ะ แล้วก็หลวงปู่เครื่องตอนอันนะคะ หลวงปู่เครื่อง แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวง กฐินบ่ทันได้เฮ็ดฮ้านพระเด้อค่ะเด้อ